สวัสดีครับผม วัน ผู้รับชมช่องวิถีพรานไพรนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะครับ เป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือนมากครับ เพราะผมต้องทำงานเอกสารในเมืองนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาลงคลิปวันนี้ ผมเจอรังผึ้งอยู่หนึ่งรังนะครับ รังมิ้นนะครับ ที่สวนผมนี่เองนะครับ วันนี้ ก็เลยอยากจะทำคลิปเอาไว้ให้ดูว่า รังผึ้งหรือรังมิ้นที่มันสร้างรังอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้มันจะ มีน้ำหรือเปล่านะครับ แล้วก็รังของมันเนี่ย มันเป็นรังตัวอ่อนหรือเป็นรังตัวที่แก่นะครับ ก็ทำเป็นการเพื่อการศึกษาไว้ ให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ อยากจะทำเป็นเพื่อการศึกษาไว้เผื่อว่าผู้รับชมที่อยากจะตีรังผึ้งหรือรังมิ้นนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะได้ประกอบว่า ควรจะเอาหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้ผมเจอรังใหญ่เหมือนกันนะครับ คิดว่ามันคงจะสร้างรังมานานแล้ว เดี๋ยวจะให้นายพรานด้าเป็นคนเอาให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่านายพรานจะโดนต่อยหรือเปล่า ผมสังเกตดูจากรังแล้ว ผมว่ามันค่อนข้างน่าจะดุนะครับ เพราะมันจะมีไอตัวผึ้งผสมอยู่นะครับ ในรังนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่านายพรานด้าจะโดนหรือเปล่านะครับ ผมจะเป็นคนถ่ายคลิปนะครับ คนโดนน่าจะเป็นคนโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผม รังใหญ่มากครับ เนี่ยครับรังอยู่ข้างบนนี่นะครับ เดี๋ยวให้นายพราน ตอนนี้นายพรานขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวให้นายพรานขึ้นไปตัดนะครับ เดี๋ยวให้นายพรานขึ้นไปนะครับ ได้เดี๋ยวลองส่องงั้นห่างไกลๆพอโนว่า ลักษณะหางไปจะได้นะ แล้วเดี๋ยวก็ก่อยส่งกล้องลงมาให้ปี ตอนนี้นายพรานกำลังหาพื้นที่เฉพาะตัวอยู่นะครับ รังนี้อาจจะดุนะครับ ผมดูเท่าที่สังเกตดูนะครับ เรามาลุ้นกันครับว่าจะโดนหรือเปล่า เดี๋ยวให้นายพรานเขา จับกล้องดูนะครับ ส่องดูรังใกล้ๆ เอาไปใกล้ๆผมน่าจะได้ด่า จับได้เลยเดี๋ยวก่อยส่งกล้องมาที่หลังอ่ะ ลองตัดมันโน่นได้ก่อน เอาไปใกล้ๆได้ก่อน โอ้ ดูไหม พอสวกก่อนตอนนี้ พอถ่ายจะสวกก่อน
พอได้
เฮ้
สวกพอได้มาแล้วตัว
เท่าที่ไปสำรวจนี้ คิดว่าน่าจะดุนะครับเพราะมันมีตัวผึ้งผสมอยู่ในรังของมันนะครับ เดี๋ยวให้นายพรานเขาจัดการ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ดูกันสดๆไม่ต้องนะครับโดนละหนึ่งตัวนะครับ ดูเส้นนายพรานจะเติมใจเต็มร้อยไหมนะครับตอนนี้ดูก่อนนะครับ
คุณขี้หมูศูนย์โห หลังไปละ
มันมีตัวผึ้งผสมนะครับเพราะว่าไอ้ดูตูดๆมันจะแหลมๆหน่อยมันคิดว่ามันน่าจะมีตัวผึ้งผสมอยู่นะครับ ทางน่านบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้ ผึ้งขี้หมูนะครับ มันจะอาศัยอยู่กับรังมิ้นอย่างนี้แหละครับ ส่วนผึ้งจริงๆมันจะไม่ต่อยครับไอ้ที่มันต่อยก็คือไอ้ตัวที่เป็น ไอ้เป็นผึ้งที่เป็นเขาเรียกว่าผึ้งขี้หมูนะครับมันจะต่อยครับ ผมจะยังไม่นั่นๆดูนายพรานโดนแล้วนะครับผมจะดูว่านายพรานจะเติมใจเต็มร้อยไหมนะครับตอนนี้ <laughs> ดูนายพรานจะโดนกี่ตัวนะครับ
หมูพึ่งขี้หมู
ดูซิว่านายพรานจะใจเต็มร้อยไหมนะครับ ดูก่อนจะโดนกี่ตัว นะครับ ตอนนี้นายพรานกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอาหรือไม่เอาดีนะครับ <laughs> ตอนนี้นายพรานกำลังชั่งใจอยู่ แต่ถ้าผมนี่ผม ตอนนี้กำลังวัดใจนายพรานกำลังวัดใจผึ้งอยู่ครับ เติมใจให้เต็มร้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะดุนะครับเนี่ย ค่อนข้างที่จะดุนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายใกล้ๆนะครับ มันดุเหมือนกันนะครับเนี่ย
หลังนี้
เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายนายพรานนะครับ ว่านายพรานเอาสำเร็จไหมนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายนายพรานอยู่นะครับ เนี่ย รังผึ้งอยู่ตรงนี้ผมมานั่งแอบถ่ายอยู่ โดนไปกี่ตัวแล้วครับนายพรานครับ
สองแล้วครับ
โดนไป2ตัวแล้วนะครับ มันค่อนข้างดุนะครับ ผมดูแล้วสังเกตดูรังนี้นะดุนะครับ ตัดเลยได้ก่อ
ตกคุณเนาะ
ตัดกระตกเนาะ กำปลายได้ก่อ
เดี๋ยว รอจังหวะมันก่อน
ฮะ
รอจังหวะปั๊บดึงเลย
วัดดูนายพรานประจำช่องนะครับ วัดใจนายพรานประจำช่องว่า จะเอาสำเร็จไหมนะครับ โอ้นายพรานครับเร่งทำเวลาหน่อยครับ7 นาทีละ ถ่ายวิดีโอผ่านไป7 นาทีแล้วนะครับ วัดใจนายพรานก่อน สู้ไม่สู้นายพรานสู้ไม่สู้
มา
นายพรานมองกล้องก่อนสู้ไม่สู้
สู้สู้
สู้สู้
เดี๋ยวลองเข้ารังกัน
นายพรานบอกสู้ๆครับอ่ะสู้ๆผมก็จะถ่าย ผมก็เกงขาสั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็เสื้อแขนสั้นอย่างนี้ครับมาถ่าย วัดใจนายพรานก่อน
ตัดตกเลย
อ้าวนายพรานตัดเลยครับ เนี่ยวัดใจนายพรานก่อน
ไม่เคาะ
ดูแล้วดุครับรังนี้ดูแล้วดุ ไม่ฮักกะ ตอนนี้นายพราน คิดว่านายพรานคงจะ ตีให้มันแตกรังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายด้วยดูด้วยดูนายพรานเขาทำกันอย่างไร โอ้โหมาเป็นฝูงเลยนะครับ <laughs> นายพรานดูเป็นฝูงแล้วดูนะครับเนี่ย ไม่ใช่ของเล่นนะครับเนี่ยจริงๆนะครับเนี่ย
ยังไม่ได้ตีเลย
ยังไม่ทันได้ตีตามมาเป็นลังเลยนะ <laughs> ยังไม่ทันได้ตีตามมาเป็นลังเลยนะครับเนี่ยของจริงนะครับ เติมใจให้เต็มร้อย น้ำมันผมก็จะเอามาดูนะครับว่า เอามาสะสมไว้นะครับให้มันได้เยอะๆค่อยเอาไปขายนะครับ ยังไม่ทันได้ตีนะครับมันตามมาแล้วครับ เดี๋ยวให้นายพรานตัดเลยครับตัดให้มันตกเลยครับ สงสารนายพรานโดนไปหลายตัวแล้ว เนี่ยปกติรังถ้าเป็นรังมิ้นมันจะไม่ดุนะครับแต่เนี่ยมันมีตัวผึ้งผสมอยู่นะครับมันก็เลยดุ ตัดได้ก่อน
เดี๋ยว
ตัดเลยตัดเลย ตัดให้มันจะน่าจะข้างอยู่ ตัดละให้มันก่อยๆให้มันก่อยๆตกก็ได้ ตัดให้ก่อนตัดให้มันตกก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
สงสารนายพรานนะครับเนี่ยโดนไปหลายตัวแล้วนะครับ สงสารนายพรานจังเลยนะครับ เดี๋ยวให้นายพรานรีบๆตัด เดี๋ยวผมจะลงไปอยู่ข้างล่างรอรับรังผึ้งนะครับรังมิ้นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงก่อน โอเคผมลงมาอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมรอรับรังข้างล่างนี้นะครับ นี่นะครับ นายพรานอยู่ข้างบน นี่นะครับ โอ้ รังอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะรอรับนะครับ เดี๋ยวให้นายพรานตัดนะครับ ตัดได้ก่อน เดี๋ยวผมช่วยนายพรานกันนะครับ
ผมจะไปย่องพี่
เฮ้
ไปย่องพี่หาผม
ตัดเลยตัดเลยปิดอยู่หลุมครับ
นะผมไป
สวกแกกะ
โอเค
นายพรานบอกว่ามันสวกครับ สวกแปลว่าดุภาษาเหนือนะครับ เป็นภาษาทางเหนือสวกแปลว่าดุ นี่มันตามมาเลยนะครับเนี่ย มันตามมาถึงตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ดุจริงๆครับ ตัดจริงให้มันตกเลย ถ้าตัดตกกับมันอย่างแล้ว มันดุจริงๆครับตอนนี้นายพรานกำลังวัดใจกันอยู่ครับ ดูแล้วนายพรานคงจะไม่รอดนะครับดูแล้วนะครับ <laughs> หลังนี้ดุจริงๆนะครับดูแล้วนายพรานจะไม่รอด <laughs> ลงให้กับลงกิ่งนี่กับลงกิ่งนี่ ยางสวก ดูมากเลยนะครับเนี่ยที่หายไปหลายนาทีนี่โดนหลายตัวเลยนะครับ ดุมากเลยนะครับเนี่ยผมโดนไปหลายตัวเลยนะครับ ตรงนี้อีก แน่ๆโดน1ตัว2ตัว3ตัว ที่หายไปเนี่ยนะครับโดนไปหลายตัวเลยนะครับ มันดุจริงๆผึ้งรังนี้นะครับ นี่รังนี้ยอมรับว่าดุจริงๆ ไม่รู้ว่าจะโดนอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยว เติมใจให้เต็มร้อยแป๊บหนึ่งนะครับ
หางอยู่ไหน
ห้างอยู่ติดเก่าขนาด รังนี้ยอมรับว่าดุจริงๆนะครับ ดุจริงๆครับรังนี้นะครับ เนี่ย ดุจริงๆครับ ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับโดนไปเยอะเลย นี่เห็นไหมครับเนี่ยผมให้ดู เนี่ยครับไอตัวที่มันดุก็คือตัวนี้แหละครับเนี่ยไอตัวดำๆเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียก เห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับไอตัวดำๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่และไอตัวมิ้นนะครับ ถ้าตัวมิ้นจะเป็นแบบ นี้นะครับไอที่มันดุๆก็คือไอตัวดำๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ อุ้ยดุจริงๆนะครับ เนี่ย มันดุจริงๆครับเนี่ยถ้าเป็นตัวมิ้นจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวมิ้นจะอย่างนี้จะไม่ดุนะครับ โอ้โหดุจริงๆเดี๋ยวมาไปดูกันครับว่าผมโดนกี่ตัวนะครับเนี่ย ชาไปทั้งตัวเลยนะครับ อะไรจับ เดี๋ยวผมไปดูก่อน ดุจริงๆดุจริงๆ
ไม่นี่กินมือ
อุ้ย
ไปนี่
นี่เห็นไหมครับทำไมมันถึงดุนะครับดูตัวนี้ครับเนี่ย ไอ้ที่มันอยู่ตรง
นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่
ก้นอย่างเงี้ย เนี่ยไอ้ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับไอ้ดำๆอย่างเงี้ยครับกระดาษซองไทยเป็นคนไทยอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนนะ เห็นไหมครับ ไอ้ตัวดำๆอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยครับเขาเรียกไอ้ผึ้งขี้หมูนะครับมันไม่เหมือนกับผึ้งดินผึ้งอะไรนะครับเนี่ย ไอ้ตัวดุๆก็คือตัวนี้แหละครับ เห็นไหม รังมันจะแหลมๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยนี่ดูสมัยรังนี่รังมิ้นนะครับอันนี้เป็นรังของ ไอ้ผึ้งที่ผมเรียกว่าผึ้งขี้หมูนะครับเนี่ยมันไม่ใช่ผึ้งดินแล้วมันไม่ใช่ผึ้งรังนะครับ มันจะอาศัยอยู่กับ รังมิ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันดุมากนะครับ ผมก็โดนไปหลายตัวนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ยังไม่ถ้าไม่ใช่ ยังไม่ควรเอานะครับมีน้ำอยู่น้อยมากนะครับดูสังเกตดูนะครับเนี่ย ถ้ามีน้ำเยอะนะครับมันจะอ้วนกว่านี้แล้วก็มันจะปิดตาปิดรูของมันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นรังมิ้นก็เอาไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผึ้งดินผึ้งอะไรก็ยังไม่ควรเอานะครับปล่อยให้มันอยู่ของมันก่อน เดี๋ยวช่วงเดือนเมษาครับหลังเมษาค่อยเอาก็ได้นะครับเพราะช่วงนั้นน้ำจะเยอะนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ทุกรังนะครับเพราะผมสังเกตดูก็มันไม่ได้มี ไม่มีน้ำทุกรังนะครับ ช่วงนี้บางรังส่วนมากถ้า10รังนี้อาจจะมีน้ำอยู่แค่ มีน้ำมากๆอยู่แค่1รังหรือ2รังไม่เกิน3รังครับแต่ที่นอกนั้นก็จะน้ำจะไม่เยอะนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็โดนไปแล้ว1ตัวเนี่ย เดี๋ยวส่องที่โดนหน่อยสิครับเนี่ย เห็นก็ได้หันก็
ไหนตรงไหน
เนี่ยหูเนี่ย
หูแดงอยู่ว่ะ
ไอ้ตรงไปโดนตรงนี้เลยครับแล้วก็หลังอีกนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะโดนประมาณ5ตัวนะครับเมื่อกี้ที่หายไปนะครับ มันตามโอเคครับผมงั้นขอจบคลิปนะครับผมครับสวัสดีครับผม